มันไม่ใช่แค่ว่ากินอะไร มันมากกว่านั้น เราจะรักษาไอ้ความหลากหลายของ พืชพันธุ์ที่กินแบบนี้ว่ายังไง เฮ้ย เรากำลัง เรากำลังจะใช้มือของเราที่ตับตะหลิวกับปลูกต้นไม้เนี่ย โอบอุ้มโลกใบนี้เลยเหรอ มันยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ ก็ ก็รู้ว่าตัวเองอยากทำอะไร รู้ว่าตัวเองอยากอยู่ที่ไหน แล้วแบบมีความสุข ทำอะไร มีความสุข ตอนแรกเห็นในหนังสือพิมพ์ว่ามีแบบนี้เกิดขึ้นในโลกนี้ก็แบบเออดีใจมีแบบนี้ ก็ตามก็ไปดูเขาเล่นละครในสถานในอะไรนะ บ้านเด็กชายก็ตามไปดู เล่นละครที่ประตูท่าแพ ก็ไปเจอเขาก็นั่งคุยกับเขา เขาก็ชวนมาเป็นอาสาสมัคร ตอนแรกก็เป็นอาสาสมัคร ก็แบบ เขาก็บอกว่าแอนมาช่วยพี่ทำบัญชีหน่อย โอ้ได้สิพี่หนูเรียนบัญชี ก็มาทำบัญชี ทำบัญชีไหนเอากูมาเล่นละครมา
เธอเป็นคนตลก มนุษยสัมพันธ์ดี มีลูกบ้าเยอะ เข้ากับใครได้ง่าย เข้ากับชาวบ้านได้ได้ง่าย ตอนนั้นให้เธอทดลองเล่นละครจำนวนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ รอบ เล่นกันเป็นปีเลยครับ พอกลับมาปั๊บเธอก็กลายเป็นคุณครูที่จะต้องไปสอนละครให้กับเด็กๆในชุมชน ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์นะครับ
แอนก็อยู่ในกระบวนการละครที่แบบหล่อหลอมเรามา ยี่สิบ กว่าปี ยี่สิบ กว่าปี หมายถึงว่าแอนไม่ได้ทำงานองค์กรอื่นเลยนะ คือ Community Theater มัน Open เปิดสำหรับคนทุกคน ไม่ต้องเป็นนักละครมาก่อน ไม่ต้องมีมุมมองทางศิลปะ มึงมาก่อน แล้วก็พี่เขาจะจับเวิร์กช็อปให้ การเวิร์กช็อปแบบ Community Theater คือการเรียนรู้ชีวิตนะคะ เรียนรู้ผู้คนที่อยู่รอบๆตัวเรา เราเติบโตมาจากการที่ไม่ได้อะไร ไม่ได้คิด ในกระบวนการคิดมันไม่ได้เพื่อการค้าขายไงพี่ มันก็ขายเพื่อหาเงินแบบเนี้ย แอนนะทำงานพัฒนามาตลอด มันก็เลยอยู่ในเนี้ย เวลาคิดโปรเจกต์คิดงานอะไรออกมา มันก็เป็นแบบ ออกมาเป็นงานเชิงพัฒนาบ้าง งานเชิงสิ่งแวดล้อมบ้าง ก็ ก็รู้ว่าตัวเองอยากทำอะไรรู้ว่าตัวเองอยากอยู่ที่ไหน แล้วแบบมีความสุขทำอะไรมีความสุข ตอนเจ็ดปีที่แล้วไบโอไทยเขาชวนไบโอไทยพี่เก๋ พี่เก๋กินเปลี่ยนโลกก็ถามว่า เฮ้ยเนี่ยพี่อยากจะอธิบายเรื่องแบบเรื่องอาหารเรื่อง ความมั่นคงด้านอาหารให้เด็กๆนะ เองคิดว่า ละครมันอธิบายได้ไหมพี่ เรื่องสิ่งแวดล้อมเพิ่นยังอธิบายได้เลย เรื่องความมั่นคงด้านอาหารของพี่ สบายมากแต่ต้องให้หนูรู้ก่อนนะว่ามันคืออะไร <laughs> เพราะหนูไม่รู้แล้วหนูจะไปบอกคนอื่นได้ยังไงการที่จะไปบอกคนอื่น ให้เป็นแบบนี้แบบนั้นเราต้องเรียนรู้เราก็ต้องเราต้องเป็นตรงนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนก่อนแล้วถึงจะไปชวนคนอื่นเปลี่ยนได้ ทางไงกินทีมกินเปลี่ยนโลกก็พาแอนเดินทางไปเจอเครือข่ายเกษตรกรรมยั่งยืนประมงพื้นบ้าน บ่อไปบ่อเกลือลงน้ำปลาอะไรเงี้ยไปแบบแหล่ง แหล่งแหล่งที่ผลิตอาหารในรูปแบบต่างๆ ไอ้พวกนี้เวลาจะไปแต่ละครั้งเราก็ทำการบ้านของเราด้วยแล้วก็เราก็ต้องไปดูคนอื่นด้วยว่าเขาคิดอะไรเขาไปถึงไหน ทีนี้วงกลมการเรียนรู้มันเริ่มกว้างขึ้นอ่ะมันไม่ใช่แค่ว่ากินอะไร มันมากกว่านั้นก็คือว่าเราจะรักษาไอ้ความหลากหลายของ พืชพันธุ์ที่กินแบบนี้ว่ายังไงเฮ้ยเรากำลังเรากำลังจะใช้มือของเราที่ตับตะหลิวกับปลูกต้นไม้เนี่ยโอบอุ้มโลกใบนี้เลยเหรอมันยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ งานในโปรเจกต์สองปีแรกเป็นแบบ เป็นแอนต่างหากที่ได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกับน้องๆในโครงการซึ่งเราเป็นนักจัดวางความรู้ที่เราจัดวางให้ความรู้ให้กับครูให้กับโรงเรียนให้กับชุมชนแต่เราเองก็ได้ด้วย
อันนี้เหรอคะต้นขวาง จับดูอาบาลีจับดู มันใบหนากว่าอันนี้ถนนเส้นนี้ทางขึ้นเขานี้ลูกมีอะไรที่ช่วงนี้กินได้บ้าง
รู้ในสิ่งที่ตัวเองกิน พี่กินอะไรอ่ะ เธอกินอะไรอ่ะ เรากินอะไรเข้าไปล่ะมาจากไหน ถาม บอกได้ไหมว่ามันมาจากไหนบอกได้ไหมว่ามันทำมาจากอะไร เช่น ซื้อ ของมาถุงนึง ในถุงนี้ มันผลิตจากอะไร มันผลิตจากแป้ง กับไข่ แป้งมาจากไหน ไข่มาจากไหน ไข่มาจากฟาร์มแบบไหน ฟาร์มที่ไหนฟาร์มนั้นใช้อาหารอะไร ฟาร์มนั้น ทิ้งอะไรไว้กับสิ่งแวดล้อมบ้าง เขาใช้น้ำระบบน้ำแบบไหน เขาจ้างแรงงานแบบไหน ไก่เป็นอยู่ยังไงบ้าง แป้ง ที่อยู่ในอาหารนี้ แป้งมาจากจังหวัดอะไรแป้งมันผ่าน process อะไรมาบ้าง ตอนที่มันเป็นต้นอยู่อะ แป้งสาลีหรือแป้งข้าวเนี่ยตอนที่มันเป็นต้นอยู่เนี่ย เขาผลิตแบบไหนผลิตแบบใช้สารเคมีผลิตแบบ ปลอดภัยผลิตแบบอินทรีย์ แล้วก็เขามีการจ้างงานแบบไหนเขาใช้ระบบน้ำหมุนเวียนแบบไหน เขาสร้างอะไรไว้ให้กับโลกนี้บ้างเอ้ยเราจะเลือก support อาหารในถุงนี้หรือเปล่าถ้าเลือกเลือก support เลือกที่จะซื้ออาหารในถุงนี้แสดงว่าเราก็ได้ support คนที่ปลูก ที่เลี้ยงไก่แบบนี้นี่หว่า เลี้ยงไก่แบบที่แออัดมีแต่โรคการจ้างงานที่ถูกมากสร้างคาร์บอน ให้กับโลกแค่ไหนทิ้งน้ำเสียยังไงให้กับชุมชนนั้น เราซื้อแพ็กเกจหนึ่งแพ็กเกจเราสนับสนุนการผลิตแป้งแบบโรงงานใช้พลังไฟฟ้าเยอะแค่ไหนถึงจะผลิตแป้งแบบนี้มาได้ นี่แอนก็คิดไปถึงตรงนี้เลย เอามันมีอีก จากแป้งห่อนี้นะมันยังมีอีกแป้งอีกอีกกลุ่มหนึ่งนะมีขนมที่ทำจากแป้งอีกกลุ่มหนึ่งนะ ป้าเนี่ยนึ่งข้าวแล้วมาบดเอง แล้วก็เอาไปตากแดดเอามาจี่ออกมาเป็นข้าวคลุกราดน้ำอ้อยน้ำอ้อยมาจากไหนน้ำอ้อยมาจากชุมชนข้างๆปลูกอ้อยเองเอาอีดน้ำอ้อยออกมาหีบน้ำอ้อยออกมาแล้วก็เคี่ยวออกมาเป็นน้ำอ้อยเหลวเอาไปราดตรงนี้อีกทีหนึ่งซึ่งเป็นข้าวที่ป้าแกปลูกเองแล้วแกก็มาขายเรากระทงละสิบบาทยี่สิบบาทโอ้ อันนี้รู้ที่มาว่ะเรา support ป้าด้วยเรา support คนที่ ปลูกอ้อยอินทรีย์แล้วก็มีภูมิปัญญาการทำน้ำอ้อย อย่างนี้ต่อไปแสดงว่าเรากินขนมน้ำอ้อยอันนี้ เราก็สนับสนุนคนที่อาชีพแล้วก็ภูมิปัญญาในการทำน้ำอ้อยแบบนี้ต่อไปนี่ว่ะเอ้าเลือกกินนี้สิ กินกำลังจะบอกว่าข้อแรกก็คือกินเพื่อให้รู้ที่มา ว่าเงินที่คุณจ่ายหรือคุณกินอะไรไปเนี่ยคุณทิ้งอะไรไว้กับโลกนี้บ้าง ทำอาหารเสร็จหม้อนึง หม้อเดียวอยู่ในนี้ ดูเถอะ ถังขยะจะบอกเลยว่าเราทิ้งอะไรไว้กับโลกนี้บ้าง ค่ะแล้วยิ่งเรากินอาหารสำเร็จรูป อุ่นติ้งเดียวแป๊บเดียว ภาชนะกี่ภาชนะอยู่ในนั้น กินเลยแล้วมันให้อะไรกับร่างกายเราบ้าง ทิ้งอะไรให้กับร่างกายเราทิ้งอะไรให้กับโลก แค่นี้ค่ะลองชั่งน้ำหนักดูอันไหนคุ้มกว่ากัน เพราะฉะนั้นเราก็อุดหนุน เพื่อนเพื่อนเพื่อนกลุ่มเครือข่ายเกษตรอินทรีย์ที่เขาปลูกในระบบที่ สร้างโลกให้มันยั่งยืน สิ่งแวดล้อมที่มันยั่งยืนสร้างแรงงานที่มันเป็นธรรม เป็นธรรมกับตัวเขาเองเป็นธรรมกับครอบครัวเขาเองเป็นธรรมกับสิ่งแวดล้อมในชุมชนเขาเอง เราก็เลือก แล้วก็ เราได้กินของดีแล้วเราก็ได้สนับสนุนกลุ่มอาชีพแบบนี้ต่อไปแอนว่าทุกคนทำได้แอนก็เริ่มจากครัวของแอน เริ่มจากครัวของเราเราจะกินแบบไหนเราจะอยู่แบบไหนเราจะคืนโลกแบบไหนให้กับเด็กรุ่นต่อไปถ้ารุ่นเราไม่เปลี่ยนถ้ารุ่นเราไม่เริ่มแล้วใครจะเริ่มวะ ใช่ไหม ก็แอนคิดว่าแอนก็ต้องเริ่ม เริ่มที่ตัวแอนนี่แหละ
บอกไอ้ปี ปีล้างจานอยู่คนเดียวมัน